และตอนนี้เราก็จะมา ติดชีวิต กลางคืนของไอ้แฟร์กันนะ มา ไอ้แฟร์ นี่คือตัวอะไร ไอ้แฟร์ครับแฟร์มาแล้ว เฮ้ยอย่ากัดนะ ตบมือให้กับแฟร์ ไอ้แฟร์ เรามาติดตามชีวิตไอ้แฟร์กันนะครับตอนกลางคืน เรามองไอ้แฟร์ไม่ค่อยเห็น สัญญาณไม่ค่อยดีสัญญาณไม่ค่อยดีครับ ไอ้แฟร์ น่ารักไหมน่ารักน่ารักใช่ไหมนี่พี่เสื้อขึ้นเลยน่ารักน่ารัก น่ารักโอ้ยแฟร์กัด แฟร์กัด อย่ากัดดิ เฮ้ยกาแฟตอนกลางคืนยังทำอะไรโอ้มันกัดมันกัดมันกัดครับมันกัดครับ แล้วตอนนี้มันก็มานี่แล้ว มันกัดมือมันกัดมือ มันกัดมือ จะยิงพวกไฟเลย น่ารัก กินหมดแล้ว เรียบร้อย ชอบค่ะ แบบแบบแบบ ตอนนี้มันโดนเตะจนตายแล้วนะครับ ไปฮะ